ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลของครูบลูค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็อยู่ในหน่วยครอบครัวสุขสันต์ค่ะเด็กๆ ครอบครัวของเด็กๆมีใครอยู่ เป็นสมาชิกในครอบครัวบ้างคะ ครอบครัวครูบลูนะคะ มีกันอยู่หลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวครูบลูจะให้เด็กๆนะคะ ดูครอบครัวของครูบลูนะว่ามีใครบ้าง เด็กๆเห็นใครบ้างคะในรูปนี้ ก็จะมีคุณแม่ของครูบลูเองนะคะ แล้วก็ครูบลู น้องสาวของครูบลู แล้วก็หลานสาวของครูบลูอีก2คน วันนี้นะคะครูบลูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ ว่า มีใครบ้างและ เราจะเรียกเขาว่าอะไร มีความสัมพันธ์ยังไงกับเรานะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะครูบลูก็มีเพลงเพราะๆนะคะมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน พี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยายเป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครัว ของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงของครูบลูจบลงไปแล้วนะคะ ชื่อเพลงนะคะก็คือเพลงครอบครัวของฉันนะคะ เขาก็จะพูดถึงสมาชิกในครอบครัวของเขาใช่ไหม อ้าว เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสมาชิกในครอบครัวของเรามีใครบ้าง และมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับ ชมการ์ตูน เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
รื่อง สมาชิกในครอบครัวของฉัน จะสนุกแค่ไหนนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
แม่คะแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ
ว่าไงลูกแม่ เป็นยังไงบ้าง ไปโรงเรียนวันแรก
สนุกดีค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะเลย แล้วก็เรียนเรื่องครอบครัวของเรากันค่ะ แม่คะ ครอบครัวเรามีแค่นี้เองเหรอคะ
ไม่ใช่นะ นอกจากที่เห็นในรูป ก็ยังมีอีกเยอะ ถามทำไมล่ะจ๊ะ
วันนี้หนูเรียนเรื่องครอบครัวของเรามาค่ะเลยอยากรู้ว่าครอบครัวของเรามีคนอื่นอยู่อีกหรือเปล่า
เรากินข้าวก่อนนะลูก แล้วแม่จะเล่าให้ฟัง โดยพี่จะวาดเป็นแผนผังครอบครัวอย่างง่ายๆ ให้น้องๆดูเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ พ่อของพ่อ เราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อ เราเรียกว่าย่า พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย พี่ชายของพ่อ และพี่ชายของแม่ เราเรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ และพี่สาวของแม่ เราเรียกว่าป้า น้องสาว และน้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องชาย และน้องสาวของพ่อ เราเรียกว่าอา เป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นแผนผังครอบครัวกันแล้ว น้องๆลองเอาแผนผังให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดู ว่าที่บ้านของน้องๆ เรียกคนในครอบครัวกันว่าอย่างไรบ้างคะ ลองทบทวนดูนะคะ
อ้าวการ์ตูนของครูบลูก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของเราเนี่ย มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น คุณปู่คุณย่า เป็นพ่อกับแม่ของใครเอ่ย คุณปู่คุณย่าเป็นพ่อแม่ของคุณพ่อใช่ไหมคะ และคุณตากับคุณยายก็เป็นพ่อ แม่ของคุณแม่ใช่ไหมคะ ไหนจะลุงมีลุงป้าน้าอาอีก เด็กๆดูการ์ตูนของครูบลูจบแล้วเด็กๆจะต้องตอบได้แน่ๆเลย วันนี้นะคะครูบลูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะเป็นคำถามง่ายๆเลยค่ะ5ข้อด้วยกันจะมาถามเด็กๆในวันนี้นะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยค่ะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน
คำถามท้ายบทของเราวันนี้นะคะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มข้อที่1กันเลยนะคะข้อที่1นะคะถามว่าเราเรียกน้องของพ่อว่าอะไรคะเด็กๆฟังคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะเราเรียกน้องของพ่อว่าอะไรคะ ครูบลูมีตัวเลือกให้ทั้งหมด3ตัวเลือกด้วยกันค่ะตัวเลือกที่1คือ ป้า ตัวเลือกที่2คือน้า ตัวเลือกที่3คืออา อ้าว เราเรียกน้องของพ่อว่าอะไร ลองคิดดูสิคะแล้วก็ตอบคุณครูด้วยนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆน้องของพ่อนะคะเราเรียกน้องของพ่อว่า อาค่ะ เก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่2ค่ะเด็กๆพี่ชายของพ่อเรียกว่าอะไรคะ ฟังคำถามอีกหนึ่งรอบนะ พี่ชายของพ่อเรียกว่าอะไรคะ ครูบลูมีตัวเลือกให้ทั้งหมด3ตัวเลือกเหมือนกันค่ะตัวเลือกที่1คือ ลุง ตัวเลือกที่2คือน้า ตัวเลือกที่3คืออา ลุงน้าหรืออา พี่ชายของคุณพ่อเราเรียกว่าอะไรคะ ไหนลองตอบครูบลูให้ชื่นใจหน่อยสิ ติ๊กตอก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  อ๋อ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ พี่ชายของพ่อเราเรียกว่า ลุงใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อ 3 ค่ะเด็กๆ เราเรียกน้องของแม่ว่าอะไรคะ เราเรียกน้องของแม่ว่าอะไรคะ ตัวเลือกที่ 1 อา ตัวเลือกที่ 2 ป้า ตัวเลือกที่ 3 น้า อา ป้า หรือว่าน้า ลองคิดดีๆนะ เราเรียกน้องของแม่ว่าอะไร ติ๊กตัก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  เก่งมากๆเลยค่ะ เราเรียกน้องของแม่ว่าน้าใช่ไหมคะ โอ้โห เด็กๆห้องครูเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เราไปข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะเด็กๆ ปู่คือใคร ปู่คือใคร จำได้ไหมเนาะตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ปู่เป็นพ่อของพ่อ หรือ 2 ปู่เป็นพ่อของแม่ เอ๊ะ หรือ 3 ปู่เป็นพ่อของน้า สรุปแล้วปู่เป็นพ่อของใครคะ เด็กๆลองคิดดูนะ ปู่เป็นพ่อของใครนะ พ่อของพ่อ พ่อของแม่ หรือว่าพ่อของน้าคะ ติ๊กตัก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  เก่งมากๆเลยค่ะ คุณปู่ก็คือคุณพ่อของคุณพ่อใช่ไหมคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลย ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้ถามว่าเราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไรคะ เราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไรคะ ตัวเลือกที่ 1 ย่า ตัวเลือกที่ 2 ยาย ตัวเลือกที่ 3 ป้า ย่า ยาย หรือว่าป้า ที่เป็นคุณแม่ของคุณแม่เรานะคะ อ้าว ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คิดดีๆนะ ติ๊กตัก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  ใครเอ่ย โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือคุณยายนั่นเองนะคะ ที่เป็นคุณแม่ของคุณแม่เราใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เด็กๆตอบถูกกันทั้งหมดกี่ข้อคะเนี่ย เอ๊ะครูบูว่าเด็กๆห้องครูบูเนี่ยเก่งมากๆ ต้องได้ 5 เต็มกันทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักสมาชิกของครอบครัวและความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมารู้จักหน้า ที่นะคะของคนในครอบครัวกันนะคะว่า แต่ละคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเพลงครอบครัวของฉันวิดีโอสมาชิกในครอบครัวจาก YouTube ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ YouTube ห้องเรียนครูบลูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ